ไป นั่นถอยไปละก่อนยืนอยู่นี่นะอย่าเข้าบ้าน ยืนอยู่นี่แหละ ยืนอยู่นี่นะ ยืนอยู่นี่นะ โอเคไหม โอเคนะคะ โอเคเข้าใจนะ โอเค หนูจะอาบน้ำไหมคะ หนูอย่ามากอดยาย ต้องมากอดยายนะไม่ต้อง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 หยุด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 ยืนนี่ค่ะยืนนี่เดี๋ยวยายล้างตัวไปยืนตรงนู้น ไปหนูไปยืนตรงนู้นเลยค่ะ ยืนเดี๋ยวยายเปิดน้ำล้างให้หยุดพอไม่เอาไป นั่นถอยไปละก่อนยืนอยู่นี่นะอย่าเข้าบ้าน ยืนอยู่นี่แหละ ยืนอยู่นี่นะ ยืนอยู่นี่นะ โอเคไหม โอเคนะคะ โอเคเข้าใจนะ โอเค หนูจะอาบน้ำไหมคะ หนูอย่ามากอดยาย ต้องมากอดยายนะไม่ต้อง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 หยุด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 ยืนนี่ค่ะยืนนี่เดี๋ยวยายล้างตัวไปยืนตรงนู้น ไปหนูไปยืนตรงนู้นเลยค่ะ ยืนเดี๋ยวยายเปิดน้ำล้างให้หยุดพอไม่เอาไป นั่นถอยไปละก่อนยืนอยู่นี่นะอย่าเข้าบ้าน ยืนอยู่นี่แหละ ยืนอยู่นี่นะ ยืนอยู่นี่นะ โอเคไหม โอเคนะคะ โอเคเข้าใจนะ โอเค หนูจะอาบน้ำไหมคะ หนูอย่ามากอดยาย ต้องมากอดยายนะไม่ต้อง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 หยุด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 ยืนนี่ค่ะยืนนี่เดี๋ยวยายล้างตัวไปยืนตรงนู้น ไปหนูไปยืนตรงนู้นเลยค่ะ ยืนเดี๋ยวยายเปิดน้ำล้างให้หยุดพอไม่เอา